ได้ครับผมถ้าเป็นสครับ
หกชนิด
แล้วก็มีเกลือ
ส่วนทางฝั่งของ Body Scrub ของเราตอนนี้จะมีอยู่ทั้งหมด 6 ประเภทนะครับผม ซึ่งปกติแล้วเราจะแนะนำขึ้นอยู่กับประเภทสภาพผิวของผู้มารับบริการครับผม ยกตัวอย่างเช่นที่เป็นลักษณะและเป็นเอกลักษณ์ของเราเลยนะครับ ก็คือ Secret Charm Body Scrub ตัวนี้จะมีส่วนผสมของ brown sugar แล้วก็ตัวเนื้อครีมเนี่ยจะเป็นพวก shea butter ดังนั้นจะเหมาะสำหรับผิวปกติถึงค่อนข้างผิวแห้งครับผม แล้วตัวในเรื่องของตัวtexture ในการขัดผิวเนี่ย นอกจาก brown sugar ละ เราจะมีใยบวบ แล้วก็มีรังไหมนางน้อย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์แล้วก็เ
เป็นหนึ่งในส่วนผสมที่อยู่ข้างในนี้ด้วย
ป็นตัวเฉพาะใช่ครับผมเป็น หนึ่งส่วนผสมที่อยู่ข้างในตัวนี้จะเหมาะ กับผิวที่ปกติถึงผิวแห้ง แล้วก็ขัดผิวได้ดีมากๆครับผม
ค่ะ
เป็น signature ของเรา อีกตัวหนึ่งก็คือ Cool Ocean Breeze ตัวนี้ครับ ที่จะออกสีเขียวๆฟ้าๆเหมือนน้ำทะเลตัวนี้ ลักษณะตัว Body Scrub เขาจะค่อนข้างมีความเย็นนิดนึง เพราะมีส่วนผสมของ rosemary peppermint แล้วก็ aloe vera powder ครับผม ตัวนี้จะช่วย เขาเรียกปลอบประโลมผิว หลังจากที่โดนแสงแดดมาแสงอาทิตย์ จริงๆแล้วตัวนี้ครับเหมาะกับโซนทางภูเก็ตและพัทยาเป็นอย่างมาก
อืมเหมือนเล่นน้ำทะเลผิวแห้งโดนแดด
เพราะว่าเป็นเมืองใช่ครับเป็นเมืองที่อยู่ใกล้กับทะเลลมทะเลมาอย่างเงี้ยครับผมตัวนี้จะช่วยปลอบประโลมได้ดี ด้วยคุณสมบัติของเขาที่มีส่วนผสมของเปปเปอร์มินต์อะโลเวล่าใช่ครับผม
เหมือน after sun อะไรอย่างนี้ ประมาณอ๋อดีจัง
ก็คือจะเหมาะกับทางโซนนี้เป็นพิเศษ ส่วนตัวนี้จะเหมาะกับทางโซนเชียงใหม่ ก็คืออากาศแห้งอากาศหนาว จะเหมาะ เพราะว่ามี shea butter เป็นส่วนประกอบครับผม
ถ้าลูกค้าเลือกแพ็กเกจแบบนี้เราก็จะให้เห็นให้เลือก
แนะนำใช่ครับ แนะนำตามสภาพผิวที่เขามาใช้บริการ
ทั้ง 6ชนิดแบบนี้เลย
เลือก1ใน6ดังต่อไปนี้ครับผมใช่
อ๋อคือให้เห็นภาพจริงคือเรามีอย่างตัวอย่างนี้ก็คือให้เห็นแบบนี้เลยว่าเนื้อครีมเป็นสีนี้แบบนี้ประมาณนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็อย่างสีเหลืองล่ะคะ
อย่างสีเหลืองสีเหลืองตัวนี้จะเป็น
ทุเรียน
ไม่ใช่ครับผม <laughs> เป็น
มะม่วง
Coco Mango Body Scrub ครับผม
เอ้าจริง
อ๋อนึกว่าอืม
Coco Mango Sticky Rice Body Scrub ตัวนี้ก็คือเป็นข้าวเหนียวมะม่วง
ๆเอ้า
sticky rice
ครับใช่
เอาหอมเลยใช่
ด้วย
ตัวนี้จะเหมาะสำหรับผิว
ไหม
มิน่ามีคนกิน
แห้งถึงผิวค่อนข้างแพ้ง่าย เพราะว่าเนื้อสครับเขาค่อนข้างบอบบางที่สุดครับผมในบรรดาสครับทั้งหมด
อืมละเอียดละเอียด
ครับ อันนี้จะเหมาะกับคนผิวแพ้ง่ายแล้วก็ผิวแห้ง และคนที่ไม่ชอบเนื้อสครับหนักๆครับ
หกชนิด
แล้วก็มีเกลือใช่ไหม
เกลือเราจะมีตัวนี้ครับผม
เกลือจะเป็นประมาณ
Himalayan Salt Scrub
อ๋อ
ตัว Himalayan Salt Scrub ตัวนี้จะเป็นเกลือผสมกับ brown sugar แล้วก็จะมีพวกไรซ์เบอร์รี่ผสมอยู่ด้วย
อืม อือฮึ
ดังนั้นตัวเนื้อขัดของเขาเนี่ยค่อนข้างคมแล้วก็มีน้ำหนักที่สุดในบรรดาสครับทั้งหมด
คม แต่เจ็บสุดใช่ไหม
เจ็บสุดแต่feedback จาก คนที่มารับบริการเนี่ยส่วนใหญ่จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหลังจากที่ทำมาแล้วผิวนุ่มมากๆ
ใช่
แล้วเขาก็ติดใจครับ
วันนั้นเลือกตัวนี้แหละ
ตัวนี้จะค่อนข้างนุ่มใช่ครับ
อืม ใช่
มันไม่ได้เจ็บมากนะครับ แต่จะออกคันๆ
อืม
เพราะว่าด้วยความที่แบบเป็น เกลือแล้วก็น้ำ
ความหยาบของเขา
ใช่ครับเป็นน้ำตาลตัวนี้มันจะให้ความรู้สึกในการขัดที่รู้สึกมากเป็นพิเศษ
อ๋อ
ใช่ แต่พออาบน้ำมาปุ๊บเนี่ยผิวมันจะรู้สึกนุ่ม
อือฮึค่ะตัวนี้อะค่ะ
อืม
ส่วนตัวนี้จะเป็น brown sugar ครับผม brown sugar ตัวนี้จะเหมาะสำหรับคล้ายๆกันครับผม
คล้ายๆกัน
แต่ถ้าถามว่าลักษณะของน้ำหนักความคมเนี้ย brown sugar จะน้อยกว่า เนื่องจากตัวนี้นอกจาก brown sugar แล้วเขามีเกลือของเขาอีก แต่ตัว brown sugar จะเป็นน้ำตาลทรายแดงล้วนๆ ซึ่งตัวนี้เมื่อขัดช่วงแรกจะรู้สึก คมนิดนึง แต่หลังจากที่ขัดไปสักพักหนึ่งเนี่ยตัวน้ำตาลเขาจะละลายความหนักก็จะค่อยๆเบาลง
ละลาย อืม
ครับผมตัวนี้จะเหมาะ กับสภาพผิวปกติ ผิวธรรมดาถึงค่อนข้างผิวมันนิดหน่อย
อืม
อืม
ครับ
แล้วก็มีสีขาวใช่ไหม
ครับผมตัวสีขาวนี้เป็น coconut butter ครับผมตัวนี้ตัว coconut butter เนี่ยปกติแล้วเราจะแนะนำให้กับกลุ่มลูกค้าที่มีผิวค่อนข้างแห้ง ครับผมด้วยคุณสมบัติของเขาเลยเป็น shea butter แล้วผสมกับ coconut butter ตัวเนี้ยจะช่วยผิวแห้งได้เป็นอย่างดี ส่วนถามว่าเนื้อ scrub ก็จะมีเยื่อมะพร้าวแล้วก็จะมีเม็ด bead scrub อยู่ด้านใน ดังนั้นความรู้สึกเขาจะมากกว่าตัว Coco Mango ที่แนะนำไปสักครู่นี้นิดหนึ่งครับผม